วันนี้วัดดีจ่าเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาทำอาหารใต้ขึ้นชื่อของภาคใต้นะวันนี้ก็จะเป็นคั่วกลิ้งซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นหมูหมูบดติดมัน แล้วก็จะมีพริกแกงใต้เป็นพริกแกงเผ็ดคั่วกลิ้งของเรานะวันนี้นะแล้วก็จะมี ไอ้สมุนไพรก็จะมีตะไคร้ แล้วก็มีข่า แล้วก็พริกไทยพริกไทยอ่อนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าอันนี้จะเป็นพริกพริกจินดาแดง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดซอยที่เราเตรียมไว้นะแล้วก็จะมีผงปรุงรส น้ำตาลแล้วก็กะปิหรือเคยแล้วก็มีเกลือ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมมันก่อนนะ เอเราเอาพริกแกงกับกะปิมาบดผสมมันก่อน เพื่อที่จะให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะ วันนี้หมูบดของเราเราใช้สี่ร้อยกรัมนะวันนี้นะ นี่ พอเราบดให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเราก็เอาน้ำใส่ เพื่อละลายพริกแกงกับเคยให้มันเข้ากันดี วันนี้คั่วคั่วกลิ้งของเราเราจะไม่ใช้น้ำมันจะเป็นชื่อตามตัวเลยจะเป็นคั่วก็คือคั่วกลิ้งเลยนะคั่วให้เนื้อกับหมูกับพริกแกงนี่เข้ากันให้ได้ทีเลย วันนี้เราจะใช้ด้วยกับกระถางไฟฟ้าหรือเตาไฟฟ้าของเราเนี่ยนะวันนี้ อันนี้เราก็เทพริกแกงที่เราผสมกับกะปิเมื่อกี้เอาลงไปในกระถางก่อนนะ รอให้มันเดือดนิดนึงนะ พอ เครื่องแกงรอเดือดแล้วเราก็ใส่หมูที่เราเตรียมไว้เอาใส่ลงไปนะ นี่เลย เดี๋ยวเรา
วันนี้ใช้หมูอะไรคะ
หมูติดมัน
อืมหมูติดมันนี่จะนุ่มใช่ไหม
มันจะมีน้ำมันในตัวแล้วมันก็จะออกมา
ว้าว
เราก็จะคั่วให้แห้ง บางคนจะใช้หมูชิ้นก็ใช้ได้นะหมูชิ้นเราเลือกหมูชิ้นที่มันติดมันจะเป็นเส้นคอเส้นคอหมูหรือสะโพกหมู เนื้อตัวเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับทำกันไอ้ทำคั่วกลิ้ง
อันนี้ถ้าเราไปใต้เนี่ยมันจะมี มีกินทุกบ้านไหม
มีทุกจังหวัด
อ๋อมีทุกจังหวัดใช่ไหม
ใช่เป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคใต้แต่ต้นฉบับดั้งเดิมอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากจังหวัดอะไรแต่ถ้าไปตามจังหวัดแถวภาคใต้เนี่ยจะมีทุกจังหวัดเลย อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็คั่วให้มันแห้งเดี๋ยวพอได้ทีเลยเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะ อ่ะอันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะทุกคนนะอันนี้เราก็คั่วแต่เราต้องใช้ไฟอ่อนใช้ไฟแรงแรงไฟไม่ได้นะ น้ำเนี่ยในพริกแกงที่เราใส่อะต้องทยอยใส่เพราะว่าบางทีมันก็มากจนเกินไป อาจจะทำให้เคี่ยวช้านิดนึง อันนี้คือเนี่ยของเราเริ่มแห้งแล้วนะเราจะเคี่ยวไปอีก เอาไว้แห้งแบบให้รวนออกจากกันเลย เหมือนนะนี่จะเริ่มเป็นอย่างนี้นะ เราพัดให้มันแห้ง
อ๋อพอพอมันจะแห้งปุ๊บมันจะร่วนเลยนะเป็นเออ
มันจะแยกตัวออกจากกัน
อืม
ถ้าใช้เตาแก๊สอะจะดีกว่าเพราะมันสามารถ ผ่อนไฟเบากลางได้หมด นี่ ของเราก็จะเริ่มแห้ง และเดี๋ยวเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันที่เราเตรียมไว้ นะเดี๋ยวเรามาใส่กันนะเพื่อนๆนะเครื่องปรุง ตัวนี้จะพูดทางกลางทางใต้นะเพื่อที่คนคนภาคกลางคนภาคเหนือภาคไหนที่เขามาดูอยู่นะเขาอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ อ่าอันนี้คือได้ทีแล้ว อ่ะเราก็มาใส่ตะไคร้ ไอ้ข่าที่เราเตรียมไว้นะแล้วก็มีพริกไทยอ่อนเราจะใส่ลงไปเลย อ่า แล้วเราก็จะใส่พริกจินดาแดง เราจะใส่พริกจินดาแดงที่เราเตรียมไว้นะพัดลงไปรวมกัน ข่ากับตะไคร้ที่เราใส่ไปนะเพื่อนๆนะ มันจะช่วยดับกลิ่นคาวของหมูหรือของเนื้อถ้าคนจะเหลือใช้เนื้อใช้หมูใช้ได้หมดนะ เพราะบางคนเขาไม่กินไม่กินหมู อาจจะชอบกินแกงเนื้อ หรือคือคั่วกลิ้งเนื้อก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยเราจะใช้พวกสมุนไพรเนี่ยค่ะมาช่วยดับกลิ่นคาว บางคนก็ใส่สตอก็ใส่ได้นะแต่วันนี้ที่เราใช้เราใช้ตามนี้เลยสมุนไพรที่เราใช้
สมุนไพร บ้านๆหาง่ายๆ
ใช่ บางคนชอบกินแบบสตออะไรแบบนี้หน่อเหรียงใส่ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราหาได้ในแต่ละพื้นที่หาได้ง่ายหาได้ นั้นแค่ไหนเราสามารถใส่ได้เลย
ใส่สตอเราก็เอาไปผัดขายได้ เป็นเมนูตามสั่งที่สามารถทำได้เลย
ใช่เราสามารถ เป็นเมนูอาหารที่สามารถทำขายได้ซึ่งเดี๋ยวนี้จะมีทั่วแล้วนะในภัตตาคารในพวกร้านอาหารก็มีเยอะแยะเลยอาหารใต้
อืม
แต่ซึ่ง
เครื่องเอ่อหลักๆก็คือเครื่องแกง
ใช่พริกแกงจะเป็นเอกลักษณ์ของคนใต้พริกแกงพริกแกงคั่ว
พริกแกง เออ ใช่ อันนี้พริกแกงเราทำเองนะจ๊ะ
ใช่จ้าพริกแกงเราทำเองนะพริกแกง มันจะร่อยหรือไม่ร่อยก็ขึ้นอยู่กับพริกแกงนี่แหละ เราต้องใส่พริกแกงให้ถึงให้ถึงเครื่องนะเพื่อนๆนะมันต้องเผ็ดออกรสเผ็ด
อันนี้เริ่มได้ที่แล้วใช่ไหม ถ้าสมมติมันแห้งเราจะสามารถใส่น้ำได้ไหม มันแห้งเกิน
คั่วกลิ้งเราไม่จำเป็นต้องเติมน้ำคั่วก็คือแบบคั่วให้มันคือกันให้แห้งไปเลยถ้าใส่น้ำปุ๊บมันจะแฉะมันจะไม่ฉายเลยมันจะออกเป็นพัดทันที
คั่วไปเลย อ๋อ แล้วถ้าเราใส่น้ำมันนี่ก็คือไม่ใช่คั่วกลิ้ง
ไม่ฉายจ้ะมันจะเป็นแบบพัดพริกแกงไปเลยถ้าใส่น้ำมัน
อืม เข้าใจแล้ว
คั่วก็คือจะชื้อตามตัวเลยคั่วก็คือคั่วให้แห้งไปเลย
ก็คือถึงพริกถึงขิงถึงเครื่อง
อ่าแล้วเราก็มาทำเครื่องปรุงกันนะ
อืม
อันนี้ผงปรุงรสที่เราเตรียมมานะสองช้อนชาใส่โรยลงไปเลยนะ น้ำตาล ก็เหมือนกันสองช้อนชาใส่ลงไปเลย เกลือเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังเดี๋ยวเราลองชิมก่อนว่ามันรสชาติมันเป็นยังไงพอเราใส่กะปิแล้วด้วย
ทำไมเราไม่ใส่น้ำปลา
น้ำปลาเราไม่ไม่ใส่น้ำปลาน้ำปลามันจะทำให้ หมูของเราจะแชะได้แต่แล้วแต่บางคนนะบางคนก็ใส่ก็ใส่ได้นะแต่อันนี้คือเราไม่ใส่อยากจะคั่วให้แห้งไปเลยไม่อยากให้เนื้อของหมูมันแฉะอีกเพราะเราจะต้องการให้คั่วมันแห้ง
อืม เพราะเราใส่กะปิด้วยใช่ไหมมันถึงต้องไม่ใส่น้ำปลา
ใช่
ถ้าเราใส่น้ำปลามันก็จะแฉะ
มันจะทำให้เนื้อหมูของเราแฉะ
อ๋อ อืม อันนี้คือเคล็ดลับดีๆ เราไม่ต้องใส่ของเปียกลงไปแล้ว เพราะว่าเราคุเราผสมพริกแกงกันในน้ำไปแล้ว
อ่า
อ่า
แล้วเราก็ชิมรสชาติตามที่ต้องการเพื่อนๆอยากได้รสชาติแบบเค็มหรือแบบยังไงเราก็ชิมได้นะชิมเติมเพิ่มเติมความรสชาติตามชอบได้เลยนะ อ่าเราใส่ลงไปนิดนึงนะเกลือที่เราเตรียมไว้นี่แค่ครึ่งช้อนชาเองนะ
ปรุงรสด้วยเกลือเนาะ
ค่ะ
อืมมันแห้งดีนะ อืมอย่างเงี้ยน่ากินเนาะ
เพราะว่าหมูของเรามันติดมันน้ำปลาที่เราไม่ใส่เพราะว่ามันจะทำให้แช่ได้เพราะว่าหมูอันนี้เราใช้หมูติดมันเราไม่ได้ใช้หมูเนื้อแดง หมูมันจะแช่อยู่แล้วถ้าเราใส่ข้องที่เป็นน้ำ
อืม อ่ะแล้วหมูแบบไหนที่เราสามารถคั่วและอร่อยที่สุด
มันก็แล้วแต่ความชอบของคนบางคนก็ชอบกินหมูเนื้อแดงแต่ส่วนตัวนะชอบกินหมูติดมันเพราะว่าหมูติดมันมันมีความความฉ่ำของเนื้ออยู่ในตัวคือจะมีน้ำคือกินปุ๊บเนื้อมันจะหนุ่มๆ แต่ถ้าเป็นหมูเนื้อแดงมันจะค่อนข้างแห้ง
อืม
มันแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบหมูเนื้อแดงก็เลือกซื้อกันได้แต่อันนี้ส่วนตัวชอบหมูติดมันมันจะร้อย
นี่ถ้าเป็นไก่ได้ไหม
เป็นไก่ก็ใช้ได้เหมือนกันใช้ส่วนสะโพกใช้อะไรพวกเนี้ย ไก่มันก็จะเป็นอีกรสสัมผัสหนึ่งถ้าใช้อกไก่มาทำมันก็จะแห้งๆไปเลยจะแบบเนื้อแข็งกระด้างไม่เหมือนเนื้อหมูนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเนื้อวัวก็ใช้ได้เหมือนกันเนื้อวัวก็ส่วนติดมันส่วนเนื้อทอง
อืมถ้าเนื้อวัวนี่จะอร่อยเลยนะ
มันจะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
จะแบบว่าเออใครที่สายเนื้อวัวเนี่ย คือว่าถ้ากินคั่วกลิ้งเนื้อวัวเนี่ยอื้อหือเหมือนขึ้นสวรรค์ฟินไปเลย
อ่า ลำดับช่องช่องตัวสุดท้ายเราใช้ไว้ตกแต่งหน้าก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงที่เราเตรียมไว้นะแล้วก็ใบมะกรูดอันนี้เราก็มาโรยตกแต่งได้เลย ใบมะกรูดที่เรามาใส่ตอนสุดท้ายเพราะถ้าผัดหมากๆมันจะขมนะ
แล้วเรามาดูกันนะคะว่าเราจะจัดจานยังไงจ้า เสร็จแล้วจ้ากับเมนูคั่วกลิ้งหมู ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ